สวัสดีตอนสามทุ่มค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนะคะ นั่นก็คือแท็กซี่นะคะ ที่เป็นเรือแบบนี้นะคะ ของประเทศสิงคโปร์นั่นเองบอกเลยว่าน่ารักมากๆ เขาแจกเพียงแค่ ห้าพัน ชิ้น คนเล่นไม่ถึงร้อยคนนะคะน้องๆคนไหนที่อยากได้ดูคลิปนี้เลยค่ะ และเมื่อน้องๆใส่มาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้ดูคลิปให้จบนะคะ วิธีการทำเนี่ยง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องเข้า map มาแล้วนะคะ ให้น้องเดินมาที่ประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ เข้าประตูปั๊บเขาจะ warp เราไปอีก map หนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อน้องๆนะคะ เคยเล่น map นี้แล้วนะคะหากประตูตรงทุเรียนตรงนี้ของน้องๆนะคะ ไม่มีกุญแจนะคะน้องๆข้ามไปประตูที่สองได้เลย ส่วนใครที่ไม่เคยเล่นประตูนี้คุยกับกระทิงแล้วเข้าไปเล่นให้จบก่อนนะคะ และสิ่งที่น้องจะต้องทำคือปลดล็อกทั้งหมด สี่ ประตูนี้ให้ได้นะคะ อย่างประตูที่ สอง จะเป็นประตูนี้นะคะน้องๆใครที่ไม่มีรูปล็อกกุญแจเนี่ยน้องๆสามารถเข้าไปเล่นได้เลยนะคะนั่นหมายความว่าน้องๆเนี่ยเล่นด่านที่หนึ่งหรือโลกที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะพอน้องๆเล่นไปนะคะน้องๆเล่นจนจบไปเลยนะคะ ถึงสามารถปลดล็อกประตูที่ สาม ได้ซึ่งพอเราเล่นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปั๊บนะคะ มันจะมีประตู warp ให้เราออกมาข้างนอกนะคะ จากนั้นน้องๆก็เดินไปประตูที่ สาม ได้เลยค่ะ มันจะปลดล็อกแล้ว ให้น้องๆนะคะ เข้ามาเล่นจนจบนะคะ แล้วก็ไปประตูที่ สี่ ประตูสุดท้ายได้เลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ด้วยการที่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นนะคะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจหากใครเข้าประตูหนึ่งไม่ได้คุยกันทิ้งก่อนแล้วเล่นประตูหนึ่งให้จบแล้วปลดล็อกประตู สอง สาม สี่ ต่อไปเรื่อยๆนะคะน้องๆจะผ่านหนึ่ง quest แล้วค่ะ แล้วออกจากตรงนี้นะคะ ออกจากเกมแล้วเข้า map ใหม่อีกรอบนึงจากนั้นเดินมาทางด้านขวานะคะ จะมีประตูที่เขียนว่าฟรี UGC อยู่ให้น้องๆเข้าประตูไปได้เลยค่ะน้องๆจะเห็นว่าเราผ่าน quest ข้างล่างแล้วคือ quest ที่ สอง แล้วนะคะ quest ต่อไปเนี่ยน้องๆมาที่ตรงเรือนะคะที่เขาแจกของฟรีนะคะ แล้วเดินเข้าวงกลมที่อยู่ด้านหลังได้เลยค่ะ quest นั่นก็คือน้องๆจะต้องทำแต้มที่อยู่บนด้านขวามือนะคะ ให้ได้ทั้งหมด ห้าหมื่น แต้มนะคะภายในครั้งเดียวเท่านั้นนะคะน้องๆซึ่ง quest มันจะมี สองหมื่น กับ ห้าหมื่น หากเราเล่นให้สกอร์ถึง ห้าหมื่น ภายในครั้งเดียวเนี่ยน้องๆก็จะได้ quest ทั้งคู่ไปเลยค่ะน้องๆไม่ต้องซีเรียสนะสามารถเล่นเริ่มใหม่ได้ตลอดนะ สมมติครั้งนี้จบไม่ถึง ห้าหมื่น น้องๆก็เล่นใหม่จนกว่าตัวเองจะเล่นดีเดียวผ่าน ห้าหมื่น นั่นเอง เมื่อน้องจบสกอร์นะคะ ห้าหมื่น ปั๊บนะคะของฟรีจะเด้งลงมาแบบนี้น้องๆกดรับของฟรีได้เลยค่ะ quest ไม่ยากค่ะรีบทำตอนนี้เลยนะ